มา มาลุ้นกันว่ามันจะบินขึ้นไหม โอ้ เออเออ สวัสดีครับ ก็ก็มีโอกาสมาทำคลิปบินทดสอบเครื่องบินลำนี้สักทีนะครับ เป็นเครื่องบินลำ Mini หกสิบเซน มันก็พอบินได้แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ได้ตกไปนับครั้งไม่ถ้วนเลย โอ้ยลอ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 ยโอ้ย อ๋อ อ๋อ แล้วผมก็ได้ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ มีอะไรบ้างนั้นก็ไปดูกันเลยครับ ครับ ก็มาดูสิ่งที่ผมปรับเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ครับ ผมก็เปลี่ยนจากมอเตอร์ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ สองพันห้าร้อย เค วี ก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์กระดุม หนึ่งแปดศูนย์หก สองพันห้าร้อย เค วี นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ลูกเดิมเนี่ย ขนาดใส่แบตสามเซลล์แล้วมันยังบินไม่ได้เลยครับ มันบินได้ครั้งเดียวที่เหลือก็บินไม่ได้เลย ไม่แน่ใจว่ามอเตอร์มันตกจนแบบมีปัญหาแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามอเตอร์กระดุมนี่แรงดีเลยครับ ใส่แบตสองเซลล์ก็บินได้สบาย ใบพัดนี่ก็เปลี่ยนเป็นใบพัดโดรนนะครับ ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ที่ผมเปลี่ยนเป็นใบพัดโดรนตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่าใบพัดเก่าเนี่ยมันบางครับ เนี่ยมันบาง แตกหักง่ายเนี่ย แถมราคาก็แพงอีกนะครับ ถูกสุดก็คือสามใบร้อย แต่ว่าใบพัดโดรนตัวนี้นะครับ มันแข็งแรงทนทานมากครับ หนา ราคาถูกมากครับ ก็คือสี่ใบเนี่ยราคา ห้าสิบ บาท ตกใบละ สิบสองจุดห้า บาทนะครับ มันเป็นใบพัดโดรนก็แน่นอนว่ามันต้องมีสองคู่ คู่หนึ่งมันก็จะหมุนไปทางนี้ แรงบิดมันก็จะไปทางซ้าย ส่วนอีกคู่หนึ่งมันก็จะหมุนไปทางนี้ แรงบิดมันก็จะไปด้านขวานะครับ ซึ่งปกติของเครื่องบินเนี่ย แรงบิดมันต้องบิดไปทางซ้ายนะครับ ซ้ายของเครื่องบินนะ แต่ถ้าใส่ใบชุดนี้เข้าไป ใบที่แบบแรงบิดไปทางขวาเนี่ย มันก็อาการบินอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากถ้าจะใช้ใบตัวนี้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนทิศทางมอเตอร์ครับ จากที่ให้มันหมุนไปทางนี้ ก็ให้มันหมุนไปทางนี้แทน spinner ล็อกใบพัดนะครับ ผมก็ใช้เป็น spinner ของมอเตอร์ สองสองหนึ่งสอง เลยนะ มอเตอร์ สองสองหนึ่งสอง เนี่ย แกนมันก็จะเป็น สามจุดหนึ่งเจ็ด มิลนะครับ ส่วนมอเตอร์กระดุมแกนมัน สาม มิล ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ แถมพอดีกับใบพัดเลย นี่ ตรง servo rudder เนี่ย ผมก็ดึงออกนะครับ ยิงกาวล็อก rudder เอาไว้ แล้วก็เอาเทปเนี่ยมาแปะไว้ครับเพราะว่า servo ของ rudder เนี่ยมันแตก แล้วผมก็ได้ถอดล้อออกไปด้วยนะครับ มันไม่สามารถแท็กซี่วิ่งบนพื้นได้ rudder ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็ถอดทั้งล้อหน้าล้อหลังเลย เพื่อลดน้ำหนักนะครับ ให้มันบินได้เสถียรขึ้น ถ้ามันบินดีแล้วก็จะลองเอาล้อเนี่ยไปใส่กับเครื่องบินลำใหม่ครับ ลำนี้ก็พังยับเยินหมดละ ลำตัวอะไรเบี้ยวหมดละ ลำต้นแบบก็เป็นงี้แหละนะครับ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมดีอยู่ แค่มันยับไปหน่อย พังยับขนาดนี้ก็ไม่รู้จะบินขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามกันเลยครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปบินทดสอบกันเลย เช็ค flight control aileron elevator rudder ไม่มี โอเค ไป มา มาลุ้นกันว่ามันจะบินขึ้นไหม น่าจะไม่มีนะ ขึ้นทางไหนก็ได้ ขึ้นทางนี้ดีกว่า เร่งประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ได้เว้ยได้เว้ย โอ้ยบินนิ่งเลยว่ะ ถ้ามันบินดีนะครับกะว่าจะตีลังกาเล่นท่าอะไรด้วยแต่ว่า ดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอด สถานที่ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ เดี๋ยวลองลอง ลองตีลังกาสักหน่อยก็ได้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าขึ้นไปสูงๆก่อน ชื้อ อ๋อ ได้ได้ได้ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หน้าเบาไปนิดนึง airfoil สูง แรงยกมันเยอะ เดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่ง น่ากลัวอยู่ เออเออเออ โอ้ยเออ เออเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ อ่า เกือบไม่รอดเดี๋ยวลงก่อนลงก่อน อ่าสวยแจ่มเลย อยากจะลองแบบหมุนสามร้อยหกสิบองศาแบบโรลดูแต่ว่าไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ อ่ะมาลองหน่อยก็ได้ ชิว อ๋อ หมุนแปลกๆว่ะ ชิว อ๋อได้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  อ่า ตีลังกาไม่ค่อยรอด โอ้ เอาอยู่ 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 อยากจะลองรับด้วยมือดู แต่ดูมันมาเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวลอง low pass ดู อ๋อ low pass แล้วก็ลงเลย บินต่อไม่ได้ เออ ที่มัน low pass ไม่ค่อยได้ เพราะว่าพื้นที่มีจำกัดนะ ตรงนั้นก็มีแดด มีคนด้วย ก็เลยไม่ได้ไปตรงนั้นนะครับ low pass ก็เลยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มาในคราวนี้อยากจะลองรับด้วยมือดู ไม่รู้จะรอดไหม ต้องลองช้าๆดู ไม่รู้จะช้าได้แค่ไหนนะลำนี้ พอช้าแล้วมันตก มันต้องต้องมาแรงนะลำนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ลืมให้ดู ซี จี นะครับ ซี จี ก็อยู่ประมาณนี้นะ มันหน้าทิ่มขนาดนี้แต่ว่า เวลาบินไปเนี่ย มันหน้ามันยังเบาอยู่นะครับ เนื่องจากน่าจะเป็นเพราะ ปีกนะครับ airfoil มันสูง แรงยกมันก็เลยเยอะ หน้ามันก็เลยเบานิดนึง มาเดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่กันว่ามันเหลือเท่าไหร่ ถ้ามันยังเหลือเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะบินต่อจนแบบจนหมดเลยนะ มามาดูกัน แบตแปดร้อยมิลลิแอมป์เหมือนเดิม ทั้งหมดนะครับ เหลือ เจ็ดจุดเจ็ดแปด เซลล์หนึ่งเหลือ สามจุดเก้า เซลล์สองเหลือ สามจุดแปดแปด ก็ยังพอได้อีกสักนิดนึง มาเดี๋ยวมาลองบินกันจนแบบจนให้มันเหลือ สามจุดแปด ถ้วนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็จะมารวมเวลากันว่ามันจะบินได้นานแค่ไหน เซลล์ทั้งหมดก็เหลือ เจ็ดจุดหกสาม โวลต์ เซลล์หนึ่งเหลือ สามจุดแปดสอง เซลล์สองเหลือ สามจุดแปดหนึ่ง ก็โอเคนะครับ รวมเวลาการบินทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้เลย มอเตอร์ มอเตอร์ไม่ร้อนเลยนะ ไม่มีความอุ่นด้วย คือแบบเย็นเลยอะแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไม่มีอุณหภูมิอะไร speed อุ่นนิดเดียวนะครับ อุณหภูมิก็โอเคใช้ได้เลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ก็บินดีใช้ได้เลยนะ ก็ถ้าเกิดลำใหม่ออกมาแล้วมันดูดีรู้สึกพอไปได้ก็ว่าจะทำขายนะ ขายมันทุกอย่างนั่นแหละ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับลำปีก หกสิบ เซนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เนื่องจากอาการบินเนี่ยมันไวนะครับ และมันต้องบินเร็วในระดับหนึ่งนะครับ มันถึงจะสามารถควบคุมได้ ถ้าเกิดบินช้ากว่านี้เนี่ยมันก็จะควบคุมเริ่มไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยให้เล่นเครื่องบินลำใหญ่นะครับ ปีกสัก หนึ่งร้อย เซน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเนี่ยจะบินได้ง่ายนะครับ ควบคุมได้ง่ายกว่า ซึ่งผมก็เริ่มจากลำใหญ่นะครับ ปีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร